สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ พ้อกับพี่นีอีกแล้วนะคะ ช่วงค่ำๆของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะมื้อนี้ก็วันอังคารแล้วนะคะ ใกล้สิ้นเดือนอีกแล้วนะคะใกล้สิ้นเดือนอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้พี่นีก็มีสูตรของเว็บฟ้านะคะของหวยเนาะของฟ้านะคะ ที่ทุกคนเอิ่นของฟ้าของฟ้านะคะ เอามาแบ่งปันนะคะ สมาชิกลูกศิษย์พี่นีทุกๆคนนะคะ ก็มีสมาชิกทักไปนะคะว่าพี่นีก็ให้แต่ห้องรวยแท้พี่นีคือบ่ให้สูตรห้องหวยแน่ให้ห้องฟ้าแน่หนูเล่นห้องฟ้าบ่สั่นเพิ่นว่าเอาโอเคค่ะพี่นีก็ให้เนาะมานั่งเบิ่งเมื่อกี้นี่เอ้าเลขมันเข้านะคะช่วงนี้พี่นีก็บ่ค่อยได้วางนะคะยี่กี้พี่นีเอ่อวางหุ้นกับรัฐบาลพวกฮานอยหยังซี้นะคะวางหุ้นนะคะก็ เนาะมื้อนี้ก็เลยเอาห้องฟ้านะคะมาฝากมาต้อนทุกๆคนนะคะค่ะอย่าลืมนะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามพี่นี่นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะอย่าลืมเด้อกดกระดิ่งกดกระดิ่งกด Subscribe นั่นแหละค่ะ เพื่อจะได้รับสูตรเอาไปเรียนได้เลยเนาะสูตรมือนี้พี่นี่ให้พี่นี่ว่าเออมันเข้าทางมันโอเคอยู่เด้นะคะค่ะผู้ใดอยากเข้าห้องนะคะผู้ใดอยากเข้าห้องกับพี่นี่ก็ทักแอดมนตาได้เลยนะคะทักแอดมนตานะคะเดี๋ยวพี่นี่จะให้ ไอ ดี ไว้นะคะ ไอ ดี แอดมนตานะคะก็จะเป็นเอ่อแอดมนตาจะเป็น O I L นะคะ ตัวน้อยนะคะหนึ่งเก้าเจ็ดห้านะคะแอดมนนะคะอันนี้จะเป็นแอดมนนะคะแอดมนนะคะ แล้วก็ของพี่นี่ก็จะเป็น อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะนั่นเนาะเดี๋ยวพี่นี่จะให้ใหม่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ใหม่เนาะให้ข้างบนมันจะ ติดตรงนี้นะคะเดี๋ยวพี่นี่ให้ที่หลังก็ได้เนาะเอาโอเคค่ะมาเข้าสูตรกันโลดนะคะเออแต่พี่นี่ลืมบอกสมาชิกทุกๆคนนะคะผู้ใดอยากเรียนกับพี่นีนะคะ ก็ทักแอดมนตาได้เลยนะคะพี่นีสอนสูตรยี่กี่นะคะแล้วก็สูตรหวยอย่างอื่นน้ำนะคะผู้ใดก็สนใจเข้าไปถามก่อนก็ได้นะคะเนาะค่ะคู่อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนะคะพี่นีบ่ได้ขายสูตรนะคะทุกคนทักมาบอกว่าขายสูตรเท่าใดว่าสั่น <laughs> พี่นีบ่ได้ขายสูตรนะพี่นีสอนนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเป็นค่าครูนะคะไม่ได้ใช้ค่าสูตรนะคะเป็นค่าครูเนาะให้ทุกคนได้เงินพี่นีก็มีความสุขเลยนะคะตามสานต่อเจตนารมณ์ของผู้เพิ่นให้มานะคะเนาะก็ระลึกถึงเพิ่นนะคะยามเขาอยากได้เขาก็บอกเพิ่นเออครูบาอาจารย์อ่ะ ขอสูตรนี้เอาไปใส่ให้ได้ถอนทุกมือทุกมือนะคะเขามาหาเงินเนาะเว็บฟ้านะคะกับพ่อใดเนาะพ่อใดสนใจอยากเข้าห้องก็ทักแอนมนได้เลยนะคะเนาะสองร้อยบาทอยู่ได้ตลอดชีพสำหรับห้องฟ้านะคะมีลิงก์แล้วไม่ต้องสมัครใหม่นะคะเข้าได้เลยนะคะห้องอื่นๆทักแอดมนตาได้เลยนะคะหรือทักพี่นินะคะเอาเว้าโดนแทบทุกคนบอกพี่นิจะเป็นเว้าโดนเนาะอยากเบิ่งสูตรอยากเอาไปเล่นแล้วนะคะอ้าวมามามา พี่นีนั่งเบิ่งอยู่แป๊บเดียวนะคะ เอ่อพี่นิใส่ตัวนี้นะคะร้อยบวกสิบบน นี่มาเบิงไปเฮ็ดหยังคะเอาไปเฮ็ดหยังคะรูด สิบเก้าประตู บนอ่าบนบนอย่างเดียวนะคะบนอย่างเดียวนะคะย้ำบนอย่างเดียวมาเบิ่งกันค่ะว่ามันไปได้จักรอบมันเข้าได้จักรอบพี่นี้มันไปได้จักรอบนี่มาเบิ่งนะคะอ้าวมาเก้าบวกสองค่ะ เอาไปรูดบนเท่านั้นนะคะรูดบนนะคะ ทุนอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดบาทนะคะกดสามกดสองตัวบนกดรูดสิบเก้าประตูแล้วใส่เลขเข้าไปสามตัวนะคะมันก็จะเป็นห้าสิบเจ็ดบาทต่อรอบต่อหนึ่งบาทนะคะถ้าเขาตัดเลขซ้ำนะคะเขาไม่อยากได้เด้งเขาก็ตัดเลขซ้ำออกก็ทุนอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดบาทต่อรอบนะคะเอามาค่ะต่อเลยค่ะอ้าวพี่นี้อยากจะบอกว่านับเพิ่มไปนะคะอย่าลืมอย่าลืมนะคะนับเพิ่มไปงั้นมันง่ายๆเนาะมันง่ายๆนะคะสูตรนี้นะคะแต่สามารถทำเงินให้เราได้เนาะหาเงินนะคะอ้าวเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดแม่นบ่คะเป็นหนึ่งนะคะหนึ่ง สองแล้วก็สามค่ะเขาเขียนไปแบบนี้ค่ะนับเพิ่มไปเลยนะคะมาเบิ่งกันว่ารอบนี้เป็นยังไงคะรอบที่สามสิบเจ็ดนี่เห็นปะคะ อ้าวมามาเห็นปะคะสองเด้งเลยอ่าสองเด้งนะคะหนึ่งสองอ้าวไข่เนยตัวนี้เนาะอ่าต่อไปค่ะเจ็ด บวกหนึ่งค่ะเท่ากับ แปดเก้าแล้วก็ศูนย์ค่ะรอบนี้เป็นไงคะแปดมานะคะแปดมาเอาไป อ่ารอบต่อไป เจ็ดนะคะเป็นเจ็ดคือเก่านะคะหลักนี้นะคะสองหลักนี้นะคะสองหลักนี้นะคะอ้าวมาเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับ แปด เก้าแล้วก็ศูนย์นะคะรอบนี้เป็นไงคะศูนย์มาศูนย์มาไป ต่อไปค่ะสองค่ะสองบวกสามค่ะสองบวกสามเป็นห้าเนาะห้า หกแล้วก็เจ็ดค่ะรอบนี้เป็นไงคะเห็นปะคะหกมาเอาไปได้หนึ่งเด้งนะคะหนึ่งเด้งแล้วนะคะอ่ะต่อไปค่ะเจ็ดบวกศูนย์ค่ะเท่ากับเจ็ดบวกศูนย์ ศูนย์บ่มีค่าก็เป็นเจ็ดคือเก่าเนาะเจ็ด แปดแล้วก็เก้าค่ะรอบนี้เป็นไงคะรอบนี้เจ็ดมาเห็นปะคะเจ็ดมาไป ต่อไปค่ะ อ่านะคะเก้าบวกหนึ่งนะคะเก้าบวกหนึ่งเท่ากับ สิบแม่นบ่สิบก็เป็นศูนย์เนาะแทนค่าของเขาคือศูนย์หนึ่งสอง เห็นปะคะสองเด้งเลยโอ้ยว้าวว้าวว้าวนะคะนี่โอ้ยสะอ่อนเลขนะคะอ้าวไป ห้าบวกศูนย์ค่ะ เท่ากับ ห้า หก แล้วก็เจ็ดนะคะ รอบนี้เป็นไงคะหกมา นี่เอ้ยสะออนเลขนะคะเอาไปค่ะเก้าบวกเก้า เก้าสองเป็นเท่าไหร่คะเป็นสิบแปดเป็นบ้าแปดก็นับไปแปด เก้าแล้วก็ศูนย์นานหลุดแล้วหลุดแล้วนะคะหลุดแล้วนะคะรอบนี้บ่มีนะคะมันไปหลักร้อยนะคะนี่นะคะอ่าต่อไปค่ะต่อไปนะคะศูนย์บวกหนึ่งค่ะเท่ากับ หนึ่ง สองแล้วก็สามค่ะ หนึ่ง สอง สามโอ้เห็นปะคะมาสองเด้งเลยนะคะหนึ่งเด้งแล้วก็สองเด้งนะคะอ่ะต่อไป เจ็ดบวก หนึ่งนะคะ เป็นแปดเนาะ แปด เก้าแล้วก็ศูนย์ค่ะรอบนี้เป็นไงคะอ้าวแปดเก้ามาบนนะคะเก้ามาบนอ่ะได้หนึ่งเด้งไปไปรอบ ต่อไปอ่าทีนี้ลืมเห็ดเครื่องหมายให้นะคะจะได้ ดูเบิ่งกันง่ายๆอ่ะแปด บวกเก้าค่ะเท่ากับเท่าใด เป็นสิบเจ็ดแม่นบ่คะเจ็ดนับไปค่ะแปดแล้วก็เก้าค่ะ อีพออีแม่ข่อยเบิ่งเลขอุ้ยสะอ่อนนะคะสองเด้งนะจ๊ะสองเด้งนะจ๊ะอุ้ยว้าวว้าวว้าวนะคะสูตรนะคะแค่เขาสังเกตเลขนะคะพี่นี้เบิ่งเมื่อกี้นะคะพี่นี้เบิ่งปั๊บพี่นี้ว่าโอ้เลขมันน่าจะเอามาฝากสมาชิกมาตอนสมาชิกเนาะคะพี่นี้ก็เลยเอามาเบิ่งให้นะคะมามาลงให้นะคะอ้าวตอนนี้สูตรนี้ไหลนะคะผู้ใดอยากได้เงินฟ้าวเอาไปเลยนะคะห้องฟ้านะคะห้องฟ้าเนาะสูตรนะคะสูตรก็คือสูตรแนวทางนะคะมันเป็นแนวทางเนาะถ้าผู้ใดอยากเรียนหรือใครบ่เข้าใจทักพี่นี้ได้นะคะ อ้าวนะคะพี่นี้จะให้ ไอ ดี พี่นี้ไว้นะคะ N U N I หนึ่งห้าเจ็ด ค่ะพี่นี้ค่ะทักพี่นี้ได้เลยนะคะผู้ใดสนใจอยากเรียนนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งกดกระดิ่งไว้นะคะพี่นี้ปล่อยคลิปปุ๊บ เอาสูตรไปใส่ได้เลยนะคะถ้าใครอยากเรียนเบิ่งใน YouTube นี่แหละค่ะพี่นี้ เฮ็ดไว้ในห้อง playlist นะคะกดเบิ่งในช่อง playlist นะคะมันก็จะเด้งสูตรยาวมาเลยนะคะเนาะถ้าใครสนใจจะเข้าห้องกับพี่นี้ก็ทักแอดมุนตาหรือทักพี่นี้ได้เลยนะจ๊ะ มืออื่นพ้อกันใหม่นะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เล่นแล้วให้ได้เงินหลายๆนะคะเล่นแล้วต้องรู้จักหยุดนะคะบ่แม่นเล่นแล้วเล่นต่อนะคะเล่นได้แล้วเซาบ่เป็นนะคะอันนั้นเขาเอิ้นเล่นนะคะเขาบ่ได้เอิ้นว่าเอาเนาะอ้าวขอให้คนโชคดีค่ะมือหน้า พ้อกันใหม่สวัสดีจ้า